สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก subscribe ทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะอาจารย์จะขอตัดพลังงานไพ่ดูก่อนนะคะว่าไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรของชาวราศีมีนบ้างนะคะ ไพ่บอกเรื่องราวอะไรนะคะ อ่ะโอเคค่ะไพ่ก็จะบอกว่าแม้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ท่ามกลาง ความวุ่นวายของชีวิตนะคะนะคะ ในภาพจะเป็นชายหญิงคู่หนึ่งอ่ะเหมือนรถเขาไปเสียอยู่กลางทางนะคะแต่ก็เหมือนว่าไม่ทอดทิ้งกันไม่เอ่อ เขาเรียกว่าเวลาเจอปัญหาอุปสรรคอาจจะไม่ได้แปลว่ารถเสียอย่างเดียวแหละเจอปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องของความความรักอีกฝ่ายเจอปัญหาแต่อีกฝ่ายก็พยายามที่จะต้องเข้ามา ดูแลมาให้กำลังใจอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไปแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จึงสื่อบอกว่าชาวราศีมีนอย่างน้อยคนที่อยู่เคียงข้างคุณนั่นแหละคือคนที่ดีที่สุดแล้ว คุณต้องรักษาเขาไว้ดีอย่าเสียเขาไปนะอย่าทำอะไรที่จะเอ่อเหมือนทำให้ความรักพวกคุณมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไพ่ก็จะบอกเนาะว่าคนนี้คือดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ไพ่ข้างๆก็จะเป็นภาพเหมือน การดูแลนั่นแหละค่ะภาพอาจจะเป็นเหมือนแม่ดูแลลูกก็ได้นะคะ ก็อาจจะแปลว่าบางท่านอาจจะเป็นความรักต่างวัยนะคะ แต่ความรักต่างวัยนี้อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าความรักมันไม่ได้ประเด็นที่อายุนั่นเองนะคะอ่าก็ยังรักและดูแลกันตลอดไปได้นะคะขอให้เข้าใจกันขอให้รักกันจริงนะคะไพ่ก็จะบอกงั้นเนาะสำหรับชาวมีนนะคะโอเคเรามาดูพลังงานไพ่จาก ไพ่ทาโร่นะคะไพ่ทาโร่จะ บอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นของชาวมีนว่าอย่างไรนะคะพลังงานไพ่ดวงคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ขอดูฝั่งพลังงานชาวราศีมีนก่อนนะคะ เอ่อท่านได้ไพ่ Judgment ท่านได้ไพ่ เอ่อ Strength นะคะถ้ามองนะคะสองใบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักที่ มันนิ่งหรือมันหยุดชะงักอืมนะคะการบอกเลิกบอก ตัดสัมพันธ์กันไปแต่พอมีไพ่ Strength เนี่ยพลังงานไพ่จะบอกว่าใครคนนั้นกำลังจะกลับ เข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะไพ่ The World นะคะการจบ กันไปแล้วแต่มันสามารถที่รีเทิร์นกลับมาอีกครั้งและการกลับมาครั้งนี้ คนคนนี้กลับเข้ามาแบบ ในเชิงที่แบบสำนึกผิดนะคะไพ่หกเหรียญ อ่าเขาจะรู้แหละว่าตัวเขาผิดนะคะเขาก็มาขอโอกาสจากคุณนั่นแหละ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญขึ้นมาเข้ามาครั้งนี้เขามาพร้อมความ รักและความจริงใจ อ่า จะเปิดตัวคุณจะไปถึงครอบครัวของคุณแล้วก็ครอบครัวของเขาจะต้องมีการเชื่อมสัมพันธ์กันเปิดตัวแน่นอนแบบนี้นะคะเขากลับมาครั้งนี้เขาจริงจังค่ะ แล้วจะยังไงอีกขอดูฝั่งเขานะคะพลังงานบอกอย่างนั้นนะฝั่งเขา แปดไม้เท้านะคะมีความพยายามนะคะเขาจะมีความพยายามความ มุ่งมั่นอย่างมากเลยนะคะใน การเอาชนะใจคุณนะ แล้วก็ แสดงความจริงจังด้วยนะจริงจังจริงใจอะไรประมาณนี้เนี่ย การขอโทษการขอปรับความเข้าใจเห็นไหมคะไพ่หกเหรียญแล้วก็ยังมีหกถ้วยด้วยนะคะเขาง้อคุณทุกอย่างนะคะคุณอยากได้อะไรเขาก็พยายามที่จะสรรมาให้เพื่อเป็นที่พอใจคุณแล้วก็เป็นที่พอใจของคุณแล้วคุณก็รับไมตรีเขาอะนะ เขาก็จะพยายามทุกอย่างนะงอนง้อคุยกับคุณแม้ว่าบางครั้งคุณก็จะเพิกเฉยปฏิเสธเขาเขาก็จะพยายามจะไม่ได้เอามาใส่ใจเพราะเขารู้ว่าเขาผิดเขาจึงจะต้องพยายามที่จะต้องชนะใจคุณให้ได้นั่นเองนะคะ ขอภาพไพ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรอีกนะคะ พลังงานไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้นะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆค่ะ เป็นการเริ่มต้นเพื่อที่จะเหมือนกับแสดงความจริงใจ ต่อการมี passion ที่ดีมีมิตรภาพมีความรู้สึกจริงจังนะคะไพ่เด็กถือเหรียญก็คือความมั่นคงพลังงานธาตุดินมีความตื่นตัวมีความรู้สึกว่ามัน มันถ่ายเทพลังงานดีๆเข้าเข้ามาสู่กันและกันนะคะไพ่พลังงานธาตุไฟนะ ไฟให้ดินเหมือนฮวงจุ้ยก็ได้นะโอเคแล้วยังไงอีกเนี่ยค่ะเกิดความมั่นคงค่ะในความสัมพันธ์นะคะสี่ไม้เท้าคือภาพแห่งความมั่นคงอาจจะแปลว่าเข้าพิธีแต่งงานก็ได้นะคะเราจะเห็นเครื่องประดับประดาอยู่เนี่ยเสาสี่ต้นมันหมายถึงความมั่นคงแล้วก็มี ดอกไม้อะไรปักอยู่ที่หัวเสานะคะแล้วก็มีฉาก ปราสาทราชวังอยู่ด้านหลังนั่นแหละคือพวกคุณจะมีเป้าหมายเป็น คู่เป็นครอบครัวกันจริงๆนะคะหรือใครที่เป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ ก็จะต้องกลับมาให้มันอยู่เหมือนเดิมให้ มั่นคงเหมือนเดิมนะคะราชาดาบจะต้องแบบ เปิดแบบจริงจังเปิดใจคุยกันนะคะแล้วก็เป็นภาพเฉลิมฉลองค่ะเพราะฉะนั้นพวกคุณก็จะมีความสุขอยู่กันไปแบบยาวๆได้เลยอะนะคะไพ่จะบอกงั้นลีลาแห่งความรักของพวกท่านมีความสุขแน่นอนนะคะขอดูใจเขาผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ คนคนนั้นนะคะใจเขาความรู้สึกของเขาหรือสิ่งที่เขาอยากบอก กับชาวราศีมีนนะคะเขาอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหนเขาก็ต้องมาหาคุณหรือ ใน โลกจักรวาลนี้จะไม่มีอะไรมาพัดพราก คุณและเขาไปจากกันได้นะคะเขาจะคอยแบบดูแลคุณอยู่กับคุณแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ ไพ่บอกว่าเขาจะ บอกคุณเลยว่าอะไรที่มันจะมาเป็นอุปสรรค ในชีวิตรักเนี่ยนะคะจะต้องพูดคุยกันนะคะ ให้เข้าใจกันน่ะ พลังงานไพ่อาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะอาจจะไม่ได้มองถึงข้อความเสมอไปนะคะ Religious factor ก็อาจจะเป็นเรื่องของความแตกต่างทางความคิดทางศาสนาอะไรก็ตามคือจะไม่ให้มีอะไรมาขวางกั้นเขาจะบอกเลยอ่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราต้องคุยกันนะคะ Children นะคะเป็นคู่กันแบบนี้ตลอดไปอาจจะวางแผนมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกนะว่า เขาไม่ใช่ว่ามีคุณกับเขาแค่นั้นแต่เราต้องมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกคุณนะอ่าแล้วเขาจะบอกว่าเขารักคุณมากที่สุดนะในชีวิตนี้เขาไม่เคยรักใครมากเท่าคุณหรอกอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขามากจริงๆนะคะ โอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะดวงคนโสดชาวราศีมีนนะคะดวงคนโสดชาวราศีมีน พลังงานไพ่บอกเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ Chariot ท่านจะเจอคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนคนละประเทศคนละจังหวัดเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเข้ามาดูแลคุณเข้ามาทำให้คุณสดชื่นคุณแจ่มใสคุณมีความสุข Lover นะคะอดีตมันจะไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณได้อีกต่อไปนะคะคุณจะอยู่กับสิ่งใหม่ๆความรักใหม่ๆ Lover นะคะเป็นสิ่งที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจเป็นคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ The Magician เป็นรักใหม่ความรักใหม่ๆและคุณเองก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรู้เลยว่าคนนี้เขาเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันมีค่าอะไรประมาณนี้คุณจะไม่อยู่ในวังวนเดิมๆที่มัน เอ่อทำให้คุณเจ็บปวดแล้วคุณอยู่กับตรงนั้นจนบางครั้งเหมือนเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าโรคซึมเศร้าไปเลยแต่ตอนนี้มันไม่มี สิ่งเหล่านั้นเหลืออยู่ในใจคุณแล้วนะคะไพ่สามถ้วยมันคือความสุขค่ะมันคือความสุขที่คุณได้รับจากคนคนนี้ที่จะเข้ามาเติมเต็มเขาเป็นคนดูดีดูเท่เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ อ่านะคะเมษ สิงห์ธนูก็ได้หรือเป็นชาวกรกฎเข้ามาเมถุนเข้ามา ก็ได้นะคะก็ ทำให้คุณแบบเข้มแข็งอ่ะอาจารย์มองเลยว่าพอคนเรามีความรู้สึกแบบ ความรักมันมันสุขมันก็จะทำให้เรามีความเข้มแข็งรักตัวเองแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ เสริมส่งตัวเองไปในทางที่ดีในการสร้างตัวเองให้เป็นที่ยอมรับนะพลังงานความรักก็เป็นพลังงาน ความยิ่งใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาเสริมสร้างทำให้ชาวราศีมีนมีแรงบันดาลใจในการสร้างงานสร้างเงินสร้างอนาคตของตัวเองได้จากความรักใหม่ๆที่เป็นความรักที่จริงใจเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่คนโสดจะได้รับนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอให้คุณมีความสุขนะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ